แอดก็พูดให้ฟังเล่นๆแล้วกัน ก็มีหลายท่านนะครับที่ทักมาถามว่า ถ้าสมมติเราสนใจงานพวก การวิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมครับ มันต้อง มี skill หรือว่ามีทักษะความรู้ด้านไหนบ้างใช่ไหมครับ ก็นี่แอดพูดให้ฟังเล่นๆแล้วกันเนาะ ก็ แอดเคยพูดไปแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นคอร์ส basic ก็ตามหรือว่าในเพจนะครับ ก็เราต้องมีสาม skill หลักๆนะครับ เขาจะทำเป็นวงกลมอย่างนี้ เนาะ วงกลมแรกครับ skill เนี่ยเขาจะเรียกว่า skill ด้าน business skill ที่สองครับ เขาจะเรียก skill ด้านนี้ว่า stat ก็คือความรู้ด้าน stat นั่นเองนะครับ ส่วน skill สุดท้ายครับ เขาจะเรียกความรู้เนี่ยว่าเป็นการ coding นะครับ จากไดอะแกรมเนี่ยครับ มัน ตอบอะไรเนาะ ก็คือ เขาเขาพยายามจะบอกว่าอ่ะความรู้ stat อ่ะก็คือเป็นตัวแทนของวงกลมอันนี้ใช่ไหมครับ business ก็เป็นตัวแทนของวงกลมอันนี้ coding ก็เป็นตัวแทนของวงกลมอันนี้ ถ้าเรามีความรู้ด้าน stat แล้วก็ business สองตัวนี้ ที่ผมไฮไลท์ไปเนี่ย ตรงเนี้ยครับ เขาจะเรียกเป็นการทำ data analysis ก็คือการเป็นวิเคราะห์เป็นการวิเคราะห์ข้อมูล ผ่านการใช้เครื่องมือพวก stat นั่นเองนะครับ ก็คือพวกความรู้สถิติที่เราเรียนเรียนกันมาเนาะ แล้วความรู้ business นี่คืออะไรใช่ไหมครับ ก็มันก็คือความเข้าใจในธุรกิจนั้นๆ สมมุติผมบอกว่าผมสนใจ ในการทำยอดขายให้ร้าน retail ร้านหนึ่งให้มันเพิ่มขึ้น แปลว่าผมต้องเข้าใจ บริบทของธุรกิจร้าน retail อะครับ ว่าธรรมชาติเป็นยังไง อย่างเช่น มันจะมีการยอดขายที่เป็นแบบ seasonal ก็คือจะมีจุด peak ของยอดขายอยู่ว่าอยู่ในเดือนไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อจะให้เราสามารถเข้าใจธุรกิจแล้วก็นำไป apply ในการทำโมเดลในการวิเคราะห์ได้นั่นเอง นะครับ ซึ่งบอกตรงว่าความรู้ด้านเนี้ครับ มันไม่ใช่ว่าจะเรียนกันได้เนาะ มันก็ต้องแบบใช้ประสบการณ์ก็ตามนี้ครับ หรือว่ามี ในการทำงานในด้านนั้นๆก็ตามนะครับ โอเค แล้วถ้าเรามีความรู้ด้าน stat กับ coding อ่ะเขาจะเรียกว่าอะไรใช่ไหมครับ coding ก็คือการเขียนโค้ดนะเนาะ อันนี้ครับเขาจะเรียกว่าเป็น machine learning นะครับ แต่ถ้ามีเป็นเป็น business กับตัว coding เขาเรียกว่าอะไร อาชีพตรงนี้ครับจะเรียกว่า data engineer ก็คือเป็นคนที่คอยดูแลการจัดเก็บข้อมูลนั่นแหละครับเนาะให้ข้อมูลพร้อมที่จะนำไปวิเคราะห์ต่อ นะครับ เขาต้องมีความเข้าใจความรู้ด้านธุรกิจ แล้วก็เขียน coding เป็นนะครับ ส่วนสุดท้ายครับ ถ้าสมมติเรา มีทั้ง สาม อย่างเลยเนี่ย ก็คือมีทั้ง stat business แล้ว coding เรียกว่าอะไร ตรงนี้ครับเขาจะเรียกว่าเป็นอาชีพ data science ที่ทุกคนได้เคยได้ยินกันนั่นเอง นะครับ แอดก็เชียร์เนาะว่าอยากให้ทุกท่าน ที่สนใจด้าน Data ครับก็ลองไปดูพวกเนี้ยเนาะพวก Data Engineer Data Analyst Data Science ครับว่าเขาทำงานประมาณไหนแล้วสนใจไหม นะครับเอาจริงในเพจก็เคย มีพูดไปแล้วนะครับเนาะก็ไปตามอ่านได้นะครับอันนี้แอด